สวัสดีครับ พบกับผม เอ็มออโต้ชาแนล นะครับผม วันนี้ผมอยู่ที่ โตโยต้าจังหวัดเลยนะครับผม มางานเปิดตัวเจ้า Yaris และตัว Ativ นะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับผมว่าเจ้า Yaris และตัว Ativ ทำไมแม่บ้านถึงชอบซื้อแล้วก็สาวๆถึงชอบซื้อกันนะครับผม เป็นรถสำหรับรถครอบครัวก็ได้ รถอเนกประสงค์ก็ได้นะครับผม แล้วก็มีรถซีดานรุ่นซีดานของตัว Ativ กับ ให้วัยรุ่นกันได้ชมดูนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพาไปชมอันดับแรกเลยนะครับผม นี่ครับ รูปลักษณ์ครับผม ไฟครับผม ไฟ
Multi-reflector มาพร้อมกับไฟ Light Guiding นะครับ
ผมนี่ครับ แล้วก็จะเป็นอันนี้ก็เป็นหลอดไฟเลี้ยวครับผม ไฟเลี้ยวนี่ยังไม่เป็น แอล อี ดี นะครับผม ยังเป็นตัวของหลอดอยู่ แต่ว่าก็ดูดูแล้ว smart smooth ครับผม แล้วก็มาดู ตัวส่วนของมาดูโลโก้นะครับ โลโก้จะจะมีเซ็นเซอร์อยู่ด้านในนะครับผม เซ็นเซอร์เตือนการชนนะครับผม มันจะมี สาม ระบบเหมือนกับเจ้า Fortuner Legender นะครับผม จะมี สามสิบ สี่สิบ แล้วก็ ห้าสิบ นะครับ แต่ว่าตัวนี้เขาไม่ได้เบรกให้เหมือนกับ Fortuner ครับผม เป็น เตือนสำหรับ ก่อนชนเฉยๆนะครับผม แล้วก็มาดูกระจังหน้าครับผม กระจังหน้าก็ออกแบบรูปลักษณ์โฉบเฉี่ยวสวยงามนะครับผม กระจังหน้า ก็เหมือนแบบรังผึ้งนะครับผม แล้วก็มีชาย ชายกันชนด้านหน้าครับผม อันนี้ แล้วแต่สีครับผม ถ้ารถสีฟ้าก็จะเป็นสีฟ้าครับ ชายกันชนด้านหน้า เดี๋ยวเราไปดูครับ อันนี้ก็จะมีไฟตัดหมอกมาให้ครับ ไฟตัดหมอก แอล อี ดี รูปลักษณ์ แอล อี ดี ครับ แล้วก็ ไปดู โตโยต้าให้มาเป็น ล้ออัลลอยปัดเงานะครับ ล้ออัลลอยปัดเงา ยางที่ให้มาคือยางดันลอปนะครับ หนึ่งแปดห้า หกสิบ อาร์ สิบห้า นะครับผม ขอบ สิบห้า ครับ เดี๋ยวเราไปดูไปดูโช้คภายโช้คด้านในเลยครับ เป็นสปริง คู่อิสระ โช้ค ครับผม แล้วก็กระจกครับ แล้วก็กระจกครับ กระจกมองข้ามครับผม เป็นสีดำ piano black นะครับผม สีดำเงา แล้วก็มีไฟเลี้ยวมาให้ครับ ยังไม่ใช่ แอล อี ดี ครับ เป็นหลอดนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากรุ่นเดิมบ้าง นี่ครับผม นี่นะครับ ด้านท้าย ก็จะเห็นนะครับไฟท้ายเป็น น่าจะยัง น่าจะยังเป็นหลอดอยู่นะครับยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะครับผม ไฟท้ายแล้วก็ไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวก็เป็นหลอดเหมือนกันครับ แล้วก็ ไฟถอยหลัง แล้วก็ไฟทับทิมไฟทับทิมตรงนี้ครับรูปลายนอน ดีไซน์โฉบเฉี่ยว แล้วก็ชายกันชนด้านหลังก็จะเป็นสีดำนะครับผม สีดำหมดทั้ง ทุกสีเลยนะครับ ทุกสีเลย แล้วก็จะมีนี่ครับจะมีกล้องกล้องมองหลัง แล้วก็ กล้องมองหลังครับ ครับผม แล้วก็ได้ไล่ฝ้าด้านหลังครับจะเห็นเป็นขีดขีดสี ส้มๆเนี่ยครับไล่ฝ้าด้านหลัง แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ดวงที่ไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะเป็นสเกิร์ต สเกิร์ตที่ทางโตโยต้าทำมาให้ครับ รูปลักษณ์สวยงาม อันนี้ก็เป็นครีบฉลาม ครับครีบฉลาม วิทยุครับผม ถ่ายวิทยุ ก็จะเป็นโลโก้ ของ Yaris ครับ โลโก้ Yaris แต่ว่าเสียดายนะครับผมทางโตโยต้าไม่ได้เอาเซ็นเซอร์กะระยะมาให้นะครับผมว่าน่าจะมีเซ็นเซอร์กะระยะมาให้ก็น่าจะดีนะครับผมเซนเซ็นเซอร์กะระยะนี้ช่วยในการเตือนในการถอยหลังครับผมมันจะช่วยให้เราได้เยอะครับผม ผมว่ากล้องมองหลังก็ยัง ยังช่วยได้อยู่ครับแต่ว่าก็ ก็อยากให้มีครับผมจะได้ มีดูแบบมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับผม นี่ครับ ครับผม ด้านท้ายกันก็มีอะไรมา มาให้ครับนี่ครับเบาะ เบาะรองครับผม เบาะรองของ เนี่ย มี Yaris มาให้นะด้วยนะครับโลโก้ Yaris มาให้ด้วย เป็นด้ายตะเข็บตะเข็บสีแดงนะครับผม มีฝาเปิดปิด โอเค เก็บของสัมภาระได้เยอะนะครับใครที่จะไปแคมปิ้ง หรือว่าเป็นรถครอบครัวสาวๆ ชอบใส่ของเนี้ยครับผมรถไปตลาดอะไรเงี้ยครับใส่ของได้เยอะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะครับ ครับผมเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะครับ นี่ครับผม เรามาดูด้านข้างก่อนนะครับ ด้านข้างอันนี้ก็คือ ล็อกเด็กนะครับผม เนี่ย เด็กเด็กจะไม่สามารถเปิด ข้างในได้นะครับผมต้องเปิดด้านนอกครับผมอันนี้คือการล็อกเด็ก ถ้าจะล็อกก็คือเอาลงข้างล่างครับ ปลดล็อกก็คือ เอาขึ้นข้างบน แล้วก็จะมี บุนุ่มให้ครับแล้วก็เดินได้เดินได้ด้วยตะเข็บได้ด้วยตะเข็บน้ำเงินนะครับผม สีน้ำเงินแล้วก็ช่องเก็บใส่ขวดน้ำแล้วก็ลำโพง หนึ่งตัวแล้วก็ที่เปิด เดี๋ยวผมจะลองนั่งให้ดูนะครับ ผมสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับผม เดี๋ยวผมจะลอง ดูก่อนมีที่เอนให้ไหม ตัวนี้ไม่มีที่เอนหลังให้นะครับผม เนี่ย ก็จะมีด้าน ไฟให้นะครับผม ไฟ yaris ออฟอันนี้ไฟเปิดประตูอันนี้ไฟเปิด เปิดสว่าง ด้านหลังก็จะมี ความสะดวกที่ชาร์จแบตให้ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันเลยนะครับ นี่นะครับผมลืมบอกอีกอย่าง นี่ครับผมมีกล้องมองหลังให้ตรงนี้นะครับ กล้องกล้องบันทึกที่ด้านหลังให้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูเดี๋ยวผมจะพับเบาะ แถวหลังให้ดูนะครับผม กล้องมาใกล้ๆครับ นี่ครับผม อันนี้เราต้องแกะตัวนี้ออกก่อนแล้วก็ผม
นี้ลงนะครับผม
นะครับ เห็นไหมครับพับเสร็จแล้ว ที่เก็บของด้านในก็กว้างขวางครับผมเก็บได้สบาย อีกฝั่งหนึ่งก็พับเหมือนกันนะครับผม ทำเหมือนกันเลยครับผมจะกว้างขวางสะดวกสบายใส่ของได้เยอะครับ นะครับ โอ้ ครับผมเดี๋ยวเรามาดูประตูด้านคนฝั่งคนขับกันเลยนะครับผมก็จะมีบุนุ่มให้เหมือนเดิมนะครับผมเหมือนกันกับด้านหลังเดินด้ายตะเข็บ ของแท้นะครับสีน้ำเงิน แล้วก็จะมี ปุ่มกดกระจกปรับขึ้นลงนะครับผมอันนี้ออโต้ออโต้เฉพาะ คนขับนะครับผม แล้วก็มีปิดกระจก กดล็อก กดล็อกรถแล้วก็จะมี ปรับกระจก ซ้ายขวาอัตโนมัติครับ ก็เหมือนกับด้านหลังครับผม แล้วก็จะมีปุ่มตรงนี้ครับผม Start Stop ปุ่มตรงนี้ก็กันเตือนรถออกนอกเลน อันนี้ก็กัน กันรถลื่นไถลครับผมอันนี้ก็เตือน เตือนเวลารถ จะชนครับผม เตือนระยะการรถชนอันนี้ก็เป็นตัวจุดที่เวลารถจอดติดไฟแดง ก็จะดับเครื่อง แล้วถ้าเราเหยียบเบรกมันก็จะดับเครื่องถ้าเราปล่อยเบรกมันก็สตาร์ทเครื่องไปเองนะครับผม เดี๋ยวไปเบาะก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผม เดินด้ายตะเข็บสีน้ำเงินนะครับผม นะครับ ที่ปรับเบาะก็ยังไม่ได้เป็นไฟฟ้านะครับผมก็ยังเป็น ใช้มือเอาเหมือนเดิมครับผม นะครับ เปิดปิด อันนี้ก็ เปิดถังน้ำมัน อันนี้ก็เปิดฝากระโปรง นะครับ เปิดฝากระโปรงครับผม เดี๋ยวเราไปดู พวงมาลัยกันนะครับ เรามาดูที่พวงมาลัยกันนะครับผมเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับนะครับรูปลักษณ์สามก้าน ด้านด้านขวาปุ่มกดก็จะเป็นระบบของรถนะครับผมเป็นระบบของหน้าจอตรงนี้นะครับผม ด้านซ้ายก็จะเป็นบลูทูธของทางโทรศัพท์ครับ รับสายวางสาย บวกลบนี่ครับผมชุดลำโพงของรถ นะครับ ด้านหน้าปัดของรถนี่ครับ หน้าปัดของรถก็จะเป็นสีฟ้า รูปลักษณ์สวยงามมากครับ บอกระบบ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน อะไรต่างๆครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่ด้านหน้าแผงคอนโซลหน้าก็จะเป็นนี่ครับผม เป็นจอสัมผัสได้นะครับผมเชื่อมต่อ Apple ครับ Apple CarPlay นะครับผม เชื่อมต่อ Apple CarPlay ได้ครับผมจอสัมผัสเจ็ดนิ้วแล้วก็จะเป็นช่องแอร์ครับผม
หกจุด
นี่ก็เป็นแอร์ออโต้ครับผม อันนี้ปุ่มบวกลบพัดลม นะครับ แล้วก็มาด้านล่างก็จะเป็นที่วาง แก้วน้ำวางแก้วกาแฟครับผมได้ มาดูตรงที่ชุด เกียร์ผมชุดเกียร์ก็จะเป็นเกียร์แบบขั้นบันไดเหมือนที่ทางโตโยต้าให้มานะครับ ทางโตโยต้ามี P R N D S แล้วก็ B B นี่คือก็คือ เป็นเกียร์หนึ่งครับผมใช้ รถที่ความเร็วช้าครับผม ช้าๆมาดูที่อันนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือแบบเหมือนเดิมนะครับผมยังยังไม่ได้เป็นไฟฟ้าครับผมเป็นแบบดึงเหมือนเดิม แล้วก็จะมี power outlet นะครับ นะครับ power outlet ใครที่ดัดแปลงมาใช้ไฟบ้านก็ดัดแปลงได้นะครับผมแล้วก็ ที่วางแขนแล้วก็กล่อง กล่องใส่ของครับผมกล่องใส่ เยอะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้เหมือนเดิม เดี๋ยวเราไปดู คอนโซลด้านหน้ากันเลยนะครับ นี่ครับอันนี้ก็กล่องใส่ของด้านหน้า นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ก็เขาก็ดีไซน์รูปลักษณ์มาเป็น สีเทา นิดๆนะครับผมระบบช่องแอร์ นี่ครับอันนี้ก็กล้องบันทึกด้านหน้านะครับผมเนี่ย กล้องบันทึกด้านหน้า แล้วก็กระจกมองหลังตัดแสงอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ อันนี้เป็นกระจกครับ แต่ยังไม่มีไฟมาให้นะครับผม มีให้ ให้มาให้กระจกมาทั้งสองข้างเลยครับ ทั้งคนขับและผู้โดยสาร นี่ก็จะเป็นไฟครับผม ไฟหน้ารถ ไฟเปิดปิด เปิดประตู แล้วก็ไฟเปิดธรรมดา แล้วก็ปิด off on off ครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวครับผมส่วนในเรื่องของพละกำลังของเจ้า Yaris Hatchback นะครับผม แรงม้าอยู่ที่ เก้าสิบสอง แรงม้านะครับผม เก้าสิบสอง แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตรนะครับผม
ครับผมเจ้า Yaris นี้ส่วนเรื่องน้ำมันก็รองรับได้ถึง อี ยี่สิบ นะครับผม โดยทำความประหยัดอยู่ที่โดยเฉลี่ยอยู่ที่ ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรนะครับผม มีระบบ เอช เอส เอ ซี ช่วย ออกตัวในทางลาดชันด้วยได้นะครับผม มีถุงลม นิรภัยรอบคันให้ เจ็ด จุดนะครับผม ราคาคันสีขาวนี่อยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นหกพัน บาทนะครับ ส่วนเป็นตัวสีอื่น หลังคาดำราคาอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นสี่พัน บาทนะครับผม
ครับผมเราดูด้านนอกแล้วครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทดลองขับเจ้าตัว เอ ที Premium กันนะครับผมไปดู ช่วงล่างแล้วก็เบรก สมรรถนะทุกอย่างครับผมว่าจะเป็นยังไงไปไปกันเลยครับ
ครับผมผมก็ได้ทดลองขับในทางในเมืองแล้วก็ รอบเมืองนะครับ ทางทางในเมืองก็ถือว่าความคล่องตัวถือว่าโอเคนะครับผมถือว่าใช้งานได้ง่ายนะครับผมสำหรับ ใครที่จะใช้งานในเมืองสำหรับผู้หญิงนะครับที่ใช้รถในเมืองในการทำงานนะครับผมส่วนทางนอกเมืองก็ถือว่า ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับผมส่วนช่วงล่างก็ถือว่านุ่มนวลนะครับผมแต่ว่าท้ายอาจจะโยนๆหน่อยนะครับผม ส่วนในเรื่องเบรก ทางโตโยต้าใส่แบบกระจายแรงเบรกมาให้นะครับผมถือว่าก็โดยรวมก็ถือว่าเอาอยู่นะครับผม ครับ
ครับผม ครับผมเราจะไปทดสอบดู การแจ้งเตือนออกนอกเลนของเจ้า เอ ที กันนะครับ ว่าเป็นยังไง นะครับ นะครับ เห็นไหมครับที่หน้าปัด จะแสดงให้เห็นครับ ด้านถ้าเราออกทางขวาทางขวาจะกระพริบนะครับผม เดี๋ยวเราขับไปเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยว วันนี้ลืมลืมบอกไปนะครับผมมากับพี่ชัยยาครับผม พี่ชัยยาอยู่ด้านหลังครับ ครับผม เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูอัตราการเร่งกันนะครับ โอ้โห เสียงเครื่องนิ่งมากเลยครับพี่ เรามาลอง
รับมาแล้วก็มาขาย
ทดลอง จากศูนย์ถึงร้อยกันนะครับ โอเค โอ้ ผมว่าเร็วนะพี่นะ ใช้ได้เลย <laughs> เครื่อง เครื่องพันสองถือว่าโอเคครับพี่ ครับผมผมก็ได้พาดูรถเสร็จเรียบร้อยนะครับผมทั้งรีวิวรอบคันแล้วก็ทดลองขับนะครับผม แล้วก็ขอขอบคุณความอนุเคราะห์ของ โตโยต้าเมืองเลยนะครับผมที่ให้ผมมารีวิวรถเจ้าตัว Yaris Hatchback นะครับผมแล้วก็สถานที่ถ่ายทำสวยๆกันนะครับผม ครับผมวันนี้ก็ พาไปดูกันเสร็จแล้วก็ทดลองขับเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับผมท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณครับ